สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch five ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเช็ครุ่นเมนบอร์ดหรือ Masterboard นะครับในคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานอยู่นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะครับ ยิ่งถ้าเกิดใครใช้งานคอมประกอบอยู่เนี่ยต้องรู้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาเราจะดาวน์โหลด driver Sound นะครับหรือ driver LAN นะครับหรือ driver ต่างๆ ในตัว chipset ต่างๆเนี่ยถ้าเราไม่รู้รุ่นเนี่ยเราจะไม่สามารถดาวน์โหลดได้ถูกต้องนะครับอาจจะมีปัญหาในการใช้งานได้ในอนาคต หรือแม้กระทั่งคู่มือ manual นะเกิดบางคนยังไม่ได้เก็บไว้นะครับแล้วต้องการอัปเกรดในอนาคตเนี่ยเราเอ๊ะจะไปหาคู่มือยังไงนะครับถ้าเกิดเรารู้รุ่นนะครับตัว Masterboard เนี่ยเราจะ search ค้นหาในเว็บไซต์แล้วก็ดาวน์โหลดมาดูได้ เผื่อว่าอนาคตเราจะอัปเกรด ซี พี ยู RAM Hard Disk นะครับเราจะดูว่าตัว Masterboard ของเราหรือ Mainboard เราเนี่ยมันรองรับอะไรได้บ้าง ซึ่งขั้นตอนในการเช็คนั้นทำยังไง ไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการตรวจสอบรุ่นเมนบอร์ดคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานอยู่นะครับผ่านเจ้าตัวโปรแกรมนี้ครับ Speccy นะครับ Speccy นะครับก็คือกดเข้ามาหน้านะครับ Link นะครับด้านล่างนะครับจะเจอหน้านี้นะครับในส่วนของ Speccy เนี่ยก็มีเวอร์ชันฟรีกับเวอร์ชัน Pro นะครับพี่ก๊อฟแนะนำว่าถ้าเริ่มต้นนะครับแค่เช็คสเปคนะครับเวอร์ชันฟรีก็ใช้งานได้ครับกดดาวน์โหลดเลยครับ กดดาวน์โหลดปุ๊บนะครับก็จะมาด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีแนะนำว่าเอ๊ะฟรีกับ Pro มันต่างกันยังไงนะครับอ่ะพี่ก๊อฟขอเวอร์ชันฟรีก่อนนะครับกดดาวน์โหลดนะครับ ปึ๊บนะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดเวอร์ชันฟรีนะครับ นะครับจากนั้นก็จะมีการให้เราเซฟนะครับ ปึ๊บนะครับ เนื่องจากคอมพิวเตอร์ที่พี่ก๊อฟแนะนำอยู่เนี่ยทำคลิปขึ้นมาเนี่ยมันเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับไม่ใช่เป็น พี ซี ประกอบก็เลยจะไม่ได้เห็นรุ่นเมนบอร์ดแบบชัดเจนนะจะเป็นรุ่นที่ของตัวคอมพิวเตอร์ที่เราใช้งานก็คือโน้ตบุ๊กอย่าง เอช พี นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นคอมประกอบก็จะเห็นง่ายหน่อยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ให้กดมาที่ในตัวของไอคอนนี้ครับ Speccy นะครับแล้วก็เปิดนะครับ จากนั้นนะครับระบบจะทำการเช็คนะครับอัปเดตเช็คสเปคนะครับว่าตัวที่เราสเปคที่เราใช้งานอยู่มีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะบอกเลยนะครับว่ามีสเปคอะไรบ้าง แน่นอนครับเราต้องการดูอะไรครับ Masterboard นะครับหรือ Mainboard ของเรานะครับนี่ฮะนี่ครับ Mainboard นะครับกดเข้าไป คราวนี้ก็จะบอกชื่อรุ่นแล้วฮะนี่ครับชื่อรุ่นก็คือโมเดลนะครับอันนี้นะครับให้คุณดูเลยครับก็หนึ่งชื่อแบรนด์ของเมนบอร์ดนะครับแล้วก็ชื่อรุ่นและคุณก็ไปพิมพ์ค้นหาได้นะครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งถ้าเกิดคุณจะเป็นการหา driver นะครับหรือต้องการเช็คในเรื่องของการหาคู่มือนะครับก็สามารถเอาตรงนี้แหละครับชื่อรุ่นตรงนี้ไปเช็คได้นะครับนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ต้องการเช็ครุ่นเมนบอร์ดที่ตัวเองใช้งานอยู่นะครับเอาไปดาวน์โหลด driver นะครับหรือดาวน์โหลดคู่มือมาเก็บไว้นะครับขั้นตอนง่ายๆแบบนี้เลยครับ แล้วนี่ก็เป็นเทคนิคนะครับที่มาฝากกันในวันนี้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch five ครับ